การที่เราจะซื้อ Harley Davidson สักคันหนึ่งเพื่อมาขี่กับเพื่อนๆ หรือขี่คนเดียวเพื่อความเท่ จะต้องเตรียมตัวยังไงบ้าง คลิปนี้ผมมีคำตอบให้ครับ ก่อนอื่นเรามาทำความรู้จักกับแบรนด์ Harley Davidson กันครับ Harley Davidson นะครับก่อตั้งขึ้นในปี 1903 ที่เมืองมิลวอกกี้ รัฐวิสคอนซิน สหรัฐอเมริกาครับ โดยวิลเลียม เอส ฮาร์ลีย์และอาร์เธอร์ เดวิสัน Harley Davidson เป็นที่รู้จักและได้รับความนิยมทั่วโลกเลยนะครับผมด้วยสไตล์ที่เป็นเอกลักษณ์ มีความโดดเด่น ดุดัน และเสียงเครื่องยนต์ที่เป็นเอกลักษณ์ครับ และเป็นศูนย์รวมของผู้ที่ชื่นชอบ Harley Davidson ได้รวมตัวกันเป็นกลุ่ม เพื่อที่จะออกทริปในระยะทางไกล หรือการใช้รถมอเตอร์ไซค์เพื่อเป็นส่วนหนึ่งของไลฟ์สไตล์ครับ ปัจจุบัน Harley Davidson มีโรงงานอยู่ที่ประเทศไทยด้วยเช่นกันที่จังหวัดระยองครับ ด้วยดีไซน์ที่โดดเด่นของรถทำให้ Harley Davidson ได้ถูกนำไปใช้ในภาพยนตร์และซีรีส์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Terminator และ Son of Anarchy ครับ โดยในคลิปนี้ผมจะยกตัวอย่าง Harley Davidson มาทั้งหมด 5 รุ่นนะครับ เพื่อให้เพื่อนๆได้รู้ข้อมูลเบื้องต้นในการที่จะซื้อรถ Harley Davidson คันแรกครับ เริ่มต้นด้วย Nightster ครับ ราคาณปัจจุบันเริ่มต้นที่ 513,000 บาทครับ รุ่น Nightster นะครับมีขนาดที่กระทัดรัด เหมาะสำหรับการขับขี่ในเมืองและขับขี่ระยะสั้น รุ่นต่อมาคือ Sportster S ครับ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 638,000 บาทครับ Sportster S มีสมรรถนะที่ดี และเหมาะสำหรับการขับขี่ทุกสภาพถนนครับ รุ่นต่อมา Softail Standard ราคาอยู่ที่ 874,000 บาทครับ Softail มีดีไซน์ที่คลาสสิก เครื่องยนต์ขนาดใหญ่เหมาะสำหรับการขี่ระยะไกลครับ รุ่นต่อมา Road Glide ราคาอยู่ที่ 1,740,000 บาท รถแบบ Touring เหมาะสำหรับการเดินทางไกล มีอุปกรณ์เสริมต่างๆ เพื่อช่วยความสะดวกสบาย และรุ่นสุดท้ายคือ CVO Road Glide ST ราคาอยู่ที่ 3,153,500 บาทครับ รุ่น CVO นะครับเป็นรุ่นพิเศษที่มีอุปกรณ์และการตกแต่งพิเศษสำหรับผู้ที่ต้องการความหรูหราและความสะดวกสบายครับ การวางแผนการเงินในการซื้อ Harley Davidson นะครับ เราควรที่จะดาวน์อยู่ที่ 20% ถึง 30% ของราคารถนะครับ เพื่อให้ยอดผ่อนแต่ละเดือนเนี่ยไม่สูงเกินไป การผ่อนควรให้ยอดผ่อนรายเดือนอยู่ที่ประมาณ 20-30% ของรายได้รายเดือนของเรานะครับ ตัวอย่างเช่น ถ้ารถราคา 1 ล้าน เราควรดาวน์ 20% นั่นก็คือ 200,000 ยอดที่ต้องผ่อนก็คือ 800,000 สมมติว่าดอกเบี้ย 3% ต่อปี และระยะการผ่อนอยู่ที่ 5 ปีหรือ 60 เดือน ยอดผ่อนรายเดือนจะอยู่ที่ 15,000 บาทต่อเดือนครับ ผมจะยกตัวอย่างการผ่อนรุ่น Nightster นะครับ ราคารถเนี่ยอยู่ที่ 513,000 บาท ยอดดาวน์ 20% นั่นก็คือ 12,600 บาท ยอดที่ต้องผ่อนคือ 410,400 บาท สมมติว่าดอกเบี้ย 3% นะครับ ดอกเบี้ยรวม 5 ปี จะเท่ากับ 61,560 บาท ยอดผ่อนรวมทั้งหมดจะอยู่ที่ 71,960 บาท ระยะเวลาผ่อนอยู่ที่ 5 ปีหรือ 60 เดือน เท่ากับว่าเราจะผ่อนอยู่ที่ 7,866 บาทต่อเดือนครับ โดยตัวแทนจำหน่ายจะมีโปรโมชั่นพิเศษต่างๆ ที่แตกต่างกันไป ไม่ว่าจะเป็นดาวน์ต่ำ ดอกเบี้ยพิเศษ หรือมีการช่วยดาวน์ครับ และข้อเสนอจากสถาบันการเงินต่างๆ เช่นโปรโมชั่นจากธนาคารต่างๆ ที่มีความร่วมมือกับตัวแทนจำหน่าย Harley Davidson ในการผ่อน 0% ในระยะเวลาเริ่มต้น ทีนี้มาถึงขั้นตอนในการประเมินความสามารถทางการเงินของเราแล้วนะครับ อันดับแรกเราจะต้องประเมินรายได้และรายจ่ายของเราครับเพื่อนๆ เราจะต้องทำบัญชีรายรับรายจ่ายเพื่อค้นหาว่ายอดเงินไหนที่เราสามารถนำไปผ่อนรถได้ และการจัดทำงบประมาณเพื่อการซื้อรถครับ เช่นการเก็บเงินล่วงหน้าเพื่อเงินดาวน์ครับ และเคล็ดลับในการประหยัดเงินเพื่อซื้อฮาร์เลย์นะครับเพื่อนๆ แนะนำว่าจะต้องออมเงินก่อนนะครับ และการจัดทำบัญชีเงินฝากประจำเพื่อสะสมเงินดาวน์ รวมถึงการทำรายรับรายจ่ายให้ละเอียดเป็นการจัดการเงินเพื่อซื้อรถ เพื่อผ่อนรถ โดยที่จะต้องไม่กระทบการใช้ชีวิตประจำวันของเราครับเพื่อนๆ ข้อดีและข้อเสียของการซื้อเงินสดและการผ่อนนะครับ ใครที่มีกำลังในการซื้อเงินสดนะครับ ข้อดีคือไม่ต้องเสียดอกเบี้ย ไม่มีภาระผ่อนรายเดือนครับ ข้อเสียคือต้องมีเงินก้อนใหญ่ อาจจะทำให้มีปัญหาการเงินในกรณีฉุกเฉิน ส่วนการผ่อนนะครับ ข้อดีคือไม่ต้องใช้เงินก้อนใหญ่ การจัดการเงินที่ยืดหยุ่น แต่ข้อเสียก็คือจะต้องเสียดอกเบี้ย และมีภาระผ่อนรายเดือนครับ ผมจะแชร์ประสบการณ์นะครับ อย่างผมเนี่ยก่อนที่จะซื้อรถนะครับ ผมไม่เคยทำรายรับรายจ่ายเลยนะครับเพื่อนๆ แต่ว่าเมื่อผมมีเป้าหมายแล้วเนี่ย ผมก็ได้ทำรายรับรายจ่ายครับ เพื่อที่จะสะสมเงินและประเมินตัวเองคร่าวๆก่อนว่า เราเนี่ยสามารถที่จะผ่อนรถนี้ไหวไหม และจะต้องผ่อนจำนวนเท่าไหร่ต่อเดือน อย่างผมเลือกรุ่น Nightster เพราะว่าเป็นรุ่นเริ่มต้นที่ราคาไม่แพงมาก และเมื่อมาคำนวณค่าผ่อนต่อเดือน เป็นจำนวนที่ผมสามารถผ่อนได้ และที่สำคัญเลย การออกรถมอไซค์คันหนึ่งนะครับเพื่อนๆ จะต้องไม่ให้กระทบครอบครัวของเรา และคนรอบตัวเรานะครับ เราจะต้องมีความรับผิดชอบในการซื้อรถในฝันของเราครับ และการซื้อ Harley Davidson คันนี้ เป็นแรงผลักดันให้ผมต้องการหารายได้เสริม ผมไม่ใช่คนรวย ผมไม่ใช่คนมีเงินเยอะ ซึ่งปัจจุบันผมเป็นเทรนเนอร์ฟิตเนส ดังนั้นผมจึงรับ train ฟิตเนสเพิ่มเติม เพื่อให้มีรายได้เสริมมากขึ้น และนำไปจ่ายค่าผ่อนรถในแต่ละเดือนครับ ท้ายที่สุดนี้ผมอยากเป็นกำลังใจให้เพื่อนๆที่ต้องการออกรถที่ตัวเองรัก ไม่จำเป็นต้องเป็น Harley Davidson แต่ผมเชื่อว่าเพื่อนๆสามารถทำได้แน่นอน ถ้ามีความตั้งใจและความพยายาม ผมหวังว่าการที่ผมได้มาทำคลิปนี้ จะเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆ และหวังว่าในอนาคต ถ้าเรามีโอกาสเจอกัน เราคงจะได้ขับรถด้วยกัน และได้ทักทายพูดคุยแลกเปลี่ยนประสบการณ์ด้วยกัน ขอเป็นกำลังใจให้เพื่อนๆนะครับ และถ้ามีเนื้อหาไหนที่เพื่อนๆสนใจ สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยครับ หากชอบฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอให้เพื่อนๆมีความสุขในทุกๆวัน และมีแรงในการทำตามความฝันของตัวเองครับ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ